Idel Mafia สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับเดี๋ยวนี้คลิปนี้มีเกมเล่นสบายๆเล่นง่ายๆมาฝากกันอีกหนึ่งเกมนะครับเป็นแนวแนว เก็บเงินนะครับเก็บเงินแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับมันเล่นง่ายดีแล้วแบบว่าไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะ เปิดหัวไปก่อนนะครับนี่เป็นการต่อสู้ยึดพื้นที่อ่า มันก็จะมีค่าพลังของเราและของฝ่ายตรงข้ามอยู่ด้านบนนะครับ เออผมก็ได้อัพตัวมาบ้างแล้วนี่ก็เป็นการใช้คำว่ายึดพื้นที่นะครับ <laughs> แล้วเราก็จัดสร้างขึ้นมานี่มันก็จะมีเงินให้เก็บ ค่าครองชีพครับค่าครองสวยสวย <laughs> เนี่ยครับอารมณ์เกมประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็อัพได้ครับพอเก็บเราก็อัพปัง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 แล้วค่าเงินมันก็จะเพิ่มนะครับ ดูดูนะครับจากแปดสิบก็เอ้ยเป็นห้าร้อยหกสิบแล้ว ยังนะครับไม่ใช่แค่นี้นะครับตัวเกมยังมีเสน่ห์อีกมากมายนะครับเป็นการ มอบหมายดีมีการมอบหมายนะครับ เข้าไปคุมได้เพื่อทำการเปิดระบบอัตโนมัตินะครับมันจะหมุนไปบึ้งบึ้งรันไปเรื่อยๆ อ่านี่เป็นการเรียกคนของเรานะครับเพราะเราเป็นมาเฟียฮะ เดี๋ยวอัพไปก่อนนะครับ นี่อัพจนเต็มค่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ด้านบนก็จะเป็นซ้ายบนก็เป็นตัวละครของเรานะครับแล้วก็เป็นเงินนี่ที่เล่นกันนี่เก็บปึ้งนี่ขึ้นมาแล้วครับ ส่วนตรงกลางซิก้าก็จะเอาไว้อัพ อัพเกรดอันธพาลของเราเรียกว่าอันธพาลได้ไหม เรียกว่าผู้นำนะครับนี่ดูเมนูด้านล่างเลยผู้นำ นี่เท่ๆทั้งนั้นครับแสงสีเช่นเคยครับสีม่วงมันก็จะเก่ง สีฟ้ามันก็หาได้ไม่ยากสีม่วงก็หายากหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีมีถึงสีส้มไหมนี่ดูตัวละครครับ อย่างเฟี้ยวครับ Idel Mafia นี่ขั้นเทพนะครับ เม็กซิโกจากประเทศเม็กซิโกเขาก็จะมีค่าสถานะต่างๆพร้อมกับค่าทักษะนะครับ ดูแต่ละตัวครับนี่เจ้าพ่อนะขั้นเทพเหมือนกันโอ้โหดูมาด ดูตัวนี้นะครับ ตำนานคู่หูอาชญากรโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับเกมนี้น่าสนใจทีเดียวนะฮะ นี่ผมก็เพิ่งได้ตัวนี้มาแล้วเราก็ใช้ซิก้าในการอัปเกรดตัวเขาได้นะครับเขาก็จะมีค่า status ขึ้นมา อย่างนี้นี่ใช้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ เค ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งพัน หรือเปล่าใช่มั้ง นี่อัพมาแล้วนะครับทีเดียว พลังเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเวลาเข้าไปยึดพื้นที่แล้วก็จะสู้เขาได้นะครับ อันแรกก็เป็นร้านค้าร้านค้านี่ก็เป็นตู้เซฟเหมือนสุ่มตัวละครนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนตู้เซฟทองคำนะครับผมมีอยู่หนึ่งอัน กดเข้ามาดูเลย ผู้นำใหม่ มิโม เอสโปซิโต <laughs> ในเมื่อคุณสามารถปล้นของได้มากขึ้นด้วยการใช้ปืนแล้วทำไมต้องเสียเวลาพูดดีๆด้วยคำพูดแต่ละตัวนะโคตรโหดนะครับเอาจริงๆนะครับแบบ แบบคำพูดเขาคมมาก ขออภัยนะครับเสียงตื้อๆเลยหายใจไม่ออก <laughs> นี่มีเป็นแพ็กเกจด้วยนะครับ แล้วก็เป็นออฟฟิศของเรานี่เราเริ่มมีออฟฟิศแล้วนะครับตอนแรกเล่นยังไม่มีนะครับเลยต้องเล่นต้องเล่นซะหน่อยนะฮะ ไม่ใช่เกมไก่กาอาราเล่นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้าง น่าสนใจเลยนี่กดเข้ามาเก็บซิก้าได้เพื่อไปอัพคนตรงนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นอ่าเป็นโหมดเก็บซิก้าให้ฟรีเวลาเราไม่อยู่นะครับนี่ เข้าท่าเข้าทางยังมีข้างล่างอีกสามอันที่ยังไม่ปลดล็อกสำหรับผมนะ ลุยเลยก็ได้ครับ ก็เหมือนเป็นการแย่งชิงซิก้ามาเพื่อทำการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ จะมีภารกิจอยู่ด้านบน กดทำได้เรื่อยๆเลย กดทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ แบบว่าเล่นฆ่าเวลาใช้ได้เลยใช้ได้เลยนี่ อัพรัวๆครับกำลังขโมยขนมปัง สามารถเช็คค่าพลังได้ด้านบนนะครับถ้าเรามั่นใจเราก็ลุยเลยถ้าไม่มั่นใจก็ไปอัปเกรดตัวละครมานะครับ นี่แบบสักมหาอุดกันนะฮะ <laughs> โดนกระสุนกัน ได้มาแล้วนะฮะไปเปิดต่อครับดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรมา อุ้ย ผมจะให้ดูคำพูดเขายังไงนะเขามีคำพูดนะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อัปเกรด ขโมยเป็นเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โห ไป กดค้างรัวๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรอ ไม่พอ ดูภาพในเมืองก็สวยดีนะครับ รายละเอียดสวยงาม น่ารักดี มีภารกิจมีอะไรให้ทำ ไม่ต้องไปจดจ่อกับมันอยู่ตลอดก็ได้นะครับ ว่างๆเข้ามากดเล่นสักตาสองตาก็ได้ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ มันไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันเยอะ เดี๋ยวผมจะเปิดพื้นที่เพิ่ม เราก็ต้องมาต่อสู้กับพวกเรา เหล่าแก๊งนะครับ เหล่าแก๊ง <laughs> ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะยึดครองแล้วเราก็สามารถเก็บค่าพื้นที่ได้ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Idel Mafia สำหรับเบื้องต้นนะครับ ก็อยากให้ ใครที่เบื่อๆหรือกำลังหาเกมเล่นอยู่นะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่สามารถ นำมาเล่นได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเช่นเดิม ยังไงก็ฝากกด Subscribe พ่อบ้านเล่นเกม ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น พระคุณมากๆเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ